สนับสนุนโดย True 5G อัจฉริยภาพสู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนของเรา
ศิริพร อำไพพงษ์ทาสีเกล็ดพญานาคแฟนคลับแห่ซองเลขเด็ด
ธามไทเจอดราม่าอุ้มแมวง้อโฟ บีบแรงไปหรือเปล่า
หมอสองยอมรับเดินหน้าจีบหมิง ชาลิสา
กานต์พรั่งพรูความในใจถึงเสกห้ามทิ้งยายไว้คนเดียว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Good Morning Inside เช้าข่าวบันเทิงนะคะ อยู่กับพวกเราสองคนพระแพรนิวค่ะ
ติดตามพวกเราได้ทั้ง 3 ช่องทางค่ะ True Insight HD True for You แล้วก็ True ID ด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะคะ ต้อนรับเข้าสู่เดือนใหม่ด้วย เดือน 6 แล้วเช้าวันจันทร์วันที่ 1 เช้านี้รถติดเหลือเกิน
ค่ะ
เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยกลับมาจากการ
ใช่
work from home กันแล้ว
ถูกต้อง
มาพร้อมฝนมาพร้อมรถติดยังไงเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ก็ใช้รถใช้ถนนอย่างระมัดระวังกันด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เริ่มข่าวแรกวันนี้กันดีกว่านะคะ กับดราม่าที่ดิฉันเนี่ยก็ไถ Facebook ไปมา ก็ไปเจอเพจดังเพจหนึ่งเขาลงคลิปของคุณธามไท
ค่ะ
พอดีว่าเขามีการโพสต์ง้อคุณโฟนั่นแหละที่เราว่ากันนะเนาะแต่ว่าในคลิปเนี่ยมีการเอาน้องแมวออกมาอ้อนออกมางอด้วย แล้วก็เป็นจังหวะที่เหมือนเขาบอกว่าเนี่ยคนนี้รออยู่นะ
ค่ะ
แล้วน้องก็ร้องเมี้ยวออกมาพอดี ซึ่งมันเป๊ะมากจนหลายๆคนมองว่าเพราะว่าเขาเขย่าน้อง เพราะว่าเขาบีบน้องแรงไปหรือเปล่าน้องถึงได้ร้องออกมาค่ะ
ค่ะ จากง้อก็กลายเป็นดราม่าแบบนี้
ใช่เลยกลายเป็นดราม่าไปเลย ถึงแม้ว่าจะเอาออกมาอัดคลิปง้อหวานใจอย่างคุณโฟผ่าน IG นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งเพลง Sorry มีการแท็กหาล่าสุดค่ะธามไทเนี่ยก็ได้ออกมาอัดคลิปง้อนะคะ โดยพาน้องแมวแสนรักอย่างน้องมิฟมาด้วย แล้วก็บอกว่าตรงนี้เนี่ยมีคนรออยู่ครับ แล้วก็อุ้มน้องออกมาอ้อนออกกล้องเลยนะคะ ซึ่งน้องเนี่ยก็ร้องเมี้ยวออกมาแบบได้จังหวะพอดีเป๊ะๆเลย งานนี้ค่ะก็เลยมีดราม่าหลังจากที่เพจดังอย่างใต้เตียงดารานะคะ มีการไปแชร์คลิปดังกล่าว ที่ธามไทเนี่ยอุ้มน้องแมวออกมาง้อโฟ แล้วก็มีคนทักค่ะว่าเอ๊ะธามไทบีบน้องแมวแรงไปหรือเปล่าจนน้องเนี่ยร้องออกมาตอนท้ายคลิปบ้างนะคะก็สงสัยว่าโพสต์ดังกล่าวเนี่ยเป็นการโปรโมทเพลงหรือเปล่าบางคนก็ถึงขั้นรู้สึกไม่อินกับการมาง้อผ่านโซเชียลแบบนี้ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็มีอีกด้านแย้งขึ้นมาว่าที่ดูเหมือนบีบเป็นเพราะว่าน้องแมวเนี่ยขนฟูทำให้ขนดูยุบไปหรือเปล่าส่วนที่น้องร้องเนี่ยน่าจะเพราะว่าถูกเขย่าตัวเบาๆมากกว่าคนที่กล่าวหาว่าเขาบีบแมวแรงก็เกินไปบางทีอุ้มนานหน่อยน้องแมวก็ร้องแล้ว นอกจากนี้นะคะก็ยังมีอีกหลายคนที่ส่งกำลังใจเชียร์ให้โฟและธามไทกลับมาคืนดีกันเร็วๆค่ะ
สำหรับเพลง Sorry นี่นะครับผมอยากจะให้มันเป็นตัวแทนของความรู้สึกแล้วก็คำขอโทษนะฮะ แต่จริงๆเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะบอกเขาก็คือ ตรงนี้มีคนรออยู่ครับ คนนี้ฮะ
คิดว่า
เขาคงไม่ทำร้ายแมวตัวเองหรอกมั้ง่
ใช เพราะว่าเขาก็ดูเลี้ยงดูรักมาเมื่อกี้ก็เห็นมีรูปแบบถ่ายใส่แมสคู่กันน่ารักจะตาย
ค่ะ กับอีกอย่างเนี่ยที่แมวมันร้องอาจจะเป็นเพราะว่าอุ้มเขานานและมันอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่สบายตัวหรือเปล่าแต่คงไม่ได้ไปทำอะไรรุน่แรงหรอกนะคะ
อืม ใช ใช่ที่ดูในคลิปก็ไม่มีอะไรนะอุ้มออกมาแล้วก็ นิดนึงอย่างเงี้ยแล้วน้องดันแบบน้องอาจจะอยากงอด้วยก็ได้ไงก็เลยเมียวกลับมาเถอะอะไรอย่างนี้
<laughs> นะคะแต่ในคอมเมนต์ของคลิปวิดีโอเนี้ยก็มีหลายๆคนเชียร์ทั้งคู่กลับมาคบกันแหละ
อืม
นะคะเดี๋ยวติดตามต่อไปก็แล้วกันนะคะมากันที่หมอสองบ้างนะคะที่ล่าสุดออกมายอมรับเลยว่าตอนนี้กำลังเดินหน้าจีบสาวคนหนึ่งอยู่
ค่ะ อืม
ดีกรีเป็นนางสาวไทยเลยทีเดียวไปติดตามกันค่ะ หลังจากที่นักแสดงสาวนะคะอย่างคุณหมิงชาลิสาหรือว่าหมิงอรินทมาศนะคะได้ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อว่ากำลังเปิดใจกับความรักครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งอยู่ในช่วงศึกษาดูใจกันแล้วก็พากันพบครอบครัวบ้างแล้วซึ่งหนุ่มคนนั้นเนี่ยหลายคนเล็งไปที่หมอสองนะคะคือนายแพทย์นพรัตน์นั่นเองซึ่งเป็นแพทย์ศัลยกรรมตกแต่งชื่อดังหรือว่าอดีตสามีของหญิงแย้นนทพรค่ะ ล่าสุดคุณหมอคิวทองได้ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะบอกว่า ยอมรับเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงตนเนี่ยเป็นฝ่ายจีบนักแสดงสาวเองรู้จักกันมาได้ประมาณ2เดือนเราอยู่ในช่วงของการศึกษาดูใจกันอยู่ชอบตรงที่สาวหมิงเนี่ยเป็นสายบุญเหมือนกันคือว่าช่วงโควิดมีหลายคนที่เดือดร้อนคลินิกของผมก็ยังเปิดไม่ได้ผมก็เลยยังลงตรวจที่แต่ผมเนี่ยยังลงตรวจที่โรงพยาบาลอยู่ช่วงที่ว่างก็จะชวนกันไปทำบุญคือผมรู้จักหมิงเพราะว่าเราสายบุญเหมือนกันและช่วงที่ชุด PPE ขาดแคลนมากๆพอดีผมเนี่ยหาชุดมาได้รวมไปถึงเฟซชิลด์ด้วยก็นำไปมอบให้กับโรงพยาบาลต่างๆก็เลยมีโอกาสเจอคุณหมิงนั่นเองนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็มีโอกาสได้ไปร่วมกิจกรรมต่างๆอย่างเช่นแจกของช่วยเหลือผู้เดือดร้อนแจกอาหารเราเนี่ยสายเดียวกันมีบางครั้งเขาก็ชวนไปไหว้พระเหมือนกันค่ะ
ส่วนประเด็นที่ว่าสาวหมิงนั้นเคยให้สัมภาษณ์ว่าผิดหวังกับเรื่องความรักมาเยอะนะคะกับรักครั้งใหม่เขาก็จะค่อนข้างมีกำแพงเรื่องนี้หมอสองตอบว่าเข้าใจในเรื่องนี้แต่ว่าอดีตก็คืออดีตซึ่งตัวผมเองก็มีอดีตความรักที่ไม่สมหวังมาเหมือนกันและแน่นอนว่าคนเราเมื่อเจอความผิดหวังมาเขาก็ต้องมีกำแพงพอสมควร ด้านเรื่องที่ว่าคุณแม่ของหมิงนั้นห่วงลูกสาวมากนะคะส่วนตัวเท่าที่เจอและไปทานข้าวด้วยกันเนี่ยหมอสองบอกว่าก็ไม่ได้มีอะไร
ช่วยลุ้นให้ทั้งคู่เนี่ยลงเอยได้ด้วยดีนะคะ
ใช่แล้วค่ะเอามากันที่ครอบครัวนี้กันบ้างดีกว่านะคะกับเรื่องราวของคุณเสกแล้วก็คุณกานต์นั่นเอง
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณเสกเขาเกิดอุบัติเหตุเหมือนว่าเป็นลมนะคะแล้วก็ล้มลงหมดสติไปที่บ้านเลยจนทำให้ภรรยาสาวอย่างคุณกานต์ถึงขั้นออกแรงแบบเป็นห่วงมากไม่รู้จะทำยังไงก็เลยต้องผันตัวเองมาเป็นพยาบาลส่วนตัวรวมไปถึงยังบอกอีกด้วยนะคะว่าต่อไปนี้เนี่ยจะเคร่งครัดเรื่องสุขภาพของสามีมากๆเลยละค่ะ
ค่ะ
สืบเนื่องจากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้นะคะที่คุณเสก โลโซนั้นล้มลงหมดสติคาบ้านจนภรรยาคู่ชีวิตอย่างคุณกานต์วิภากรและสามี และสมาชิกครอบครัวขออภัยค่ะต้องช่วยกันเรียกสติจนอาการเนี่ยค่อยๆดีขึ้นกระทั่งล่าสุดนะคะทางด้านของคุณกานต์นั้นก็ได้ออกมาอัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับอาการป่วยของคุณเสกทำให้แฟนๆเนี่ยที่ยังคงเป็นห่วงนั้นก็ได้ทราบความคืบหน้ากันค่ะโดยเธอบอกว่าณเวลานี้สามีของเธอได้อยู่ในความดูแลของคุณแม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่ากว่าที่จะพาตัวคุณเสกนั้นไปโรงพยาบาลได้ก็เป็นอะไรที่ยากเหลือเกินเนื่องจากอีกฝ่ายนั้นค่อนข้างจะดื้อจนถึงขนาดที่ต้องให้ลูกชายสุดที่รักอย่างน้องเสือนั้นเข้ามาช่วยจัดการด้วยอีกแรงก่อนที่คุณกานต์นะคะจะทิ้งท้ายว่านับตั้งแต่นี้ไปเธอจะขอเคร่งครัดเรื่องสุขภาพร่างกายสามีให้จริงจังมากขึ้นด้วยเหตุผลสั้นๆและเหตุผลเดียวเท่านั้นก็คือเสก โลโซคือคนที่เธอรักมากค่ะแล้วก็ยังมีแคปชั่นหวานๆด้วยนะคะโดยคุณกานต์บอกว่าตาเอ้ยยายไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมตาต้องไปหาหมอยากเย็นเหลือเกินเมื่อวานหมอและทางโรงพยาบาลก็รอเก้อวันนี้จะเอารถมารับกว่ายายจะเข็นตาให้ลุกอาบน้ำไปหาหมอได้เนี่ยลำบากเหลือเกินเจ้าเสือต้องมาช่วยเข็น
นี่นะคะเขาบอกต่อด้วยนะคะว่าตารู้ไหมว่าวันนั้นเนี่ยมันคือเฉียดความตายเพียงเสี้ยววินาทีถ้าไม่มีคนอยู่เนี่ยเป็นข่าวไปทั่วโลกแล้วนะคะตอนนั้นยายเห็นสภาพตาสงสารและคิดว่าตาเนี่ยตายแน่นอนเหมือนในหนังเลยจิตวิญญาณออกจากร่างไปแล้วแต่พี่ต่อเขาคอยเขย่าแล้วก็เรียกตาเอาไว้ยายบอกให้เขย่าเรียกไว้ห้ามให้นิ่งเด็ดขาดเพราะว่ายายโทรตามโรงพยาบาลอยู่ถ้ายายเนี่ยติดวงจรปิดไว้ก็จะเห็นสภาพตัวเองเดี๋ยวคงจะต้องติดเพราะเผื่อไม่มีใครอยู่ใกล้แล้วเป็นอะไรขึ้นมาอีกเนี่ยตายเลยนะ จากอาการที่ยายเล่าให้หมอฟังเนี่ยหมอก็โทรมาบอกต้องขอดูอาการคืนหนึ่งในห้อง ICU หมอบอก ICU อุปกรณ์ครบกว่าห้องพิเศษและจะให้น้ำเกลือไปด้วยยายบอกว่าดีเลยแต่ทำไมตาดื้อขนาดนี้ หมอก็เลยพันสายอะไรไม่รู้เต็มตัวไปหมดเลยนะคะแล้วก็มีเครื่องอะไรไม่รู้น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจเห็นหมอบอกว่าใส่ไว้นะคะก็คือเครื่องที่ไว้ติดตามการทำงานหัวใจ 48 ชั่วโมงค่ะต่อไปนี้ยายจะเคร่งครัดเรื่องสุขภาพ ร่างกายของตาเนี่ยให้หนักขึ้นตอนนี้คือทั้งกายใจสมองความเครียดเราจะผ่านมันไปให้ได้นะคะตารักและเป็นห่วงตามากๆห้ามทิ้งยายไว้คนเดียวไม่ยอมจริงๆด้วย อธิบายก่อนเขาพูดถึงตัวเขา
ใช
และคุณเส่กไม่ใช่ตายายของเขา
เขาแค่แทนตัวเองว่าตากับยายก็เป็นการเรียกกันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอย่างแบบพ่อจ๋าแม่จ๋าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อะไรประมาณนั้นนะคะก็หวังว่าคุณเสกจะสุขภาพแข็งแรงนะคะ
อืม ใช่แล้วค่ะ
มากันที่ Daniel Craig บ้างนะคะที่ล่าสุดเหมือนว่าจะกลืนน้ำลายตัวเองหรือเปล่าหลังจากก่อนหน้านี้บอกว่า James Bond เนี่ยฉันจะไม่แตะอีกต่อไป
อืม
แต่ล่าสุดเหมือนว่าจะกลับมารับบทบาทนี้อีกครั้งหนึ่งไปติดตามค่ะ No Time to Die ควรจะเป็นตอนสุดท้ายที่ Daniel Craig จะสวมบทเป็นสายลับเจ้าเสน่ห์ค่ะซึ่งมีข่าวออกมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวลือออกมานะคะว่า Daniel Craig เองอาจจะยังกลับมาสวมบทบาทเป็น James Bond ต่อไปอีกเป็นครั้งที่ 6 ในตอนต่อจาก No Time to Die ค่ะโดยแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับ Daniel Craig เองก็ได้เผยว่านักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่เนี่ยน่าจะยังไม่ถึงจุดอิ่มตัวกับการสวมบทเป็นสายลับ 007 ซึ่งในขณะนี้นะคะ Daniel Craig เองอยู่ในสถานะเดียวกันกับที่เขาเคยเป็นเมื่อตอน Spectre ฉายจบลงเมื่อ 4 ปีก่อน แล้วเขาเองก็ได้ออกมายืนยันอย่างหนักแน่นนะคะว่าผมเนี่ยรู้สึกว่าพอแล้วกับการสวมบทเป็น James Bond แต่ว่าในที่สุด Daniel Craig เองก็ได้กลับมากลืนน้ำลายตัวเองด้วยการกลับมาสวมบทเป็น James Bond อีกครั้งหนึ่งค่ะ
โดยแหล่งข่าววงในนะคะเผยว่าแดเนียลนั้นยังคงเสียดายบทนี้ และก็ไม่อยากให้นักแสดงคนไหนที่จะมาสวมบทเป็น James Bond แทนตัวเขาในตอนนี้ ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่าหลังจากที่ No Time to Die นั้นเข้าฉายไปแล้วในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ เขาจะยังกลับมาสวมบทเป็น James Bond ต่อไปหรือเปล่าค่ะ
เอาจริงถึงจุดหนึ่งพอเราทำอะไรมานานๆแบบนี้มันก็เป็นจิตวิญญาณเขาไปแล้วอ่ะ
อืม ใช่เราพยายามสร้างตัวละครตัวหนึ่งออกมาให้ดีที่สุดเนาะพอถึงเวลาจริงๆที่เราต้องเหมือนกับต้องจากตัวละครนี้ไปก็คงทำใจได้ยากอยู่เหมือนกัน
ค่ะ อันนี้เข้าใจมากเลยนะว่ารู้สึกยังไง
อืม เนาะ
นะคะ
อ่ะมากันที่แฟนคลับของร็อกระดับตำนานอย่าง Neil Young กันบ้างดีกว่านะคะเขามีอัลบั้มหนึ่งที่เรียกได้ว่าเก่าเก็บมากๆไม่ปล่อยออกมาขายสักทีแต่ว่าตอนนี้แฟนคลับได้เฮกันแล้วล่ะค่ะเพราะล่าสุดเนี่ยปล่อยออกมาวางขายแล้วค่ะ
ค่ะ
อัลบั้มที่แฟนเพลงของศิลปินโฟล์กร็อกระดับตำนานอย่าง Neil Young นั้นเฝ้ารอนะคะจะได้ฟังมานานมากๆอย่างอัลบั้ม Homegrown ค่ะที่ Neil Young นั้นเคยให้สัมภาษณ์ตั้งแต่ปีที่แล้วว่าเป็นงานเพลงที่ตัวเขานั้นบันทึกเสียงเก็บมาไว้นะคะตั้งแต่ช่วงกลางทศวรรษที่ 70 จะวางจำหน่ายในช่วงใดช่วงหนึ่งของปี 2020 นี่แหละซึ่งล่าสุดค่ะก็ได้มีการ confirm วันวางจำหน่ายออกมาแล้วนะคะโดยอัลบั้ม Homegrown นั้นจะวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ 19 มิถุนายนนี้ค่ะ
โดย Neil Young ในวัย 74 ปีได้บอกกับแฟนๆ นะคะว่าผมต้องขอโทษด้วย จริงๆ แล้วอัลบั้ม Homegrown จะต้องวางจำหน่ายราวๆ 2-3 ปีหลังจากที่อัลบั้ม Harvest ซึ่งวางจำหน่ายไปเมื่อปี 2572 แต่ที่ผมตัดสินใจไม่ปล่อยอัลบั้มนี้ออกมาในช่วงเวลานั้น เป็นเพราะว่าอัลบั้มชุดนี้มันเป็นเรื่องความรักที่ไม่สมหวัง การคบชู้แล้วก็เรื่องปวดใจเนี่ยมากมายเลยทีเดียว ซึ่งในตอนนั้นผมก็ยังไม่พร้อมที่จะฟังมัน แต่ในตอนนี้ผมพร้อมแล้ว ส่วนอัลบั้ม Homegrown นั้นมีศิลปินรับเชิญที่มาร่วมร้องเพลง แล้วก็ทำงานกับ Neil Young ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Levon Helm นะคะ หรือว่าจะเป็น Emmylou Harris Robbie Robertson ด้วย แล้วก็มีอีกหลายคนเลยทีเดียวค่ะ ผลงานเก่าเก็บแบบนี้คุณภาพมาเต็ม
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนดีกว่านะคะ ช่วงหน้ากลับมาพาไปส่องเลขเด็ดกันดีกว่าค่ะศิริพร อำไพพงษ์ทาสีเกล็ดพญานาคนะคะ แฟนๆเนี่ยก็แห่ส่องเลขเด็ดกันใหญ่เลยทีเดียว กลับมาช่วงนี้ต้องเป็นเรื่องราวของศาสตร์แห่งตัวเลข
ใช่แล้วนะคะ วันนี้ 1 มิถุนาตัวเลขเนี่ย
หน้าคุณคือแบบ
ต้องมา
เจ้าแม่แห่งตัวเลขมากเลยอะ
นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ คุณศิริพร อำไพพงษ์เป็นหนึ่งคนที่ก็มีเลขเด็ดมาฝากบ่อยมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไปดูคลิปดีๆ อย่าหรี่ตามองเดี๋ยวไม่เห็นตัวเลขค่ะ
เออเนี่ยนี่อย่างเงี้ย โอ้ได้จับมือคนสวย ก็บอกแล้วนั่งคันนั้นออกคันนั้น อันนี้ก็ไม่เชื่อนะ ไม่ได้บอกหวยนะ นั่งคันไหนออกคันนั้นพี่นางบอก แต่เขาไม่ซื้อเอง ไม่ได้บอกหวยแต่รู้สึกว่าถ้านั่งคันไหนเนี่ยมันออกไง ไม่เสีย
นี่นะคะ เมื่อกี้ใครเห็นตัวเลขจดเลยนะจ๊ะ รีบไปซื้อด้วยนะคะคอหวยตั้งตารอเลยนะคะ ใกล้วันคือไม่ใช่ใกล้แหละวันนี้แล้วแหละ เช่นเดียวกันกับราชินีลูกทุ่งหมอลำศิริพร อำไพพงษ์เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกหวยบ่อยมากนะคะ ถูกคนเดียวไม่พอค่ะ ยังพาแฟนเพลงถูกตามไปด้วย นอกจากนี้เจ้าตัวยังมีความเชื่อในเรื่องเกี่ยวกับพญานาคอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าเคยทำให้ถูกหวยมาแล้วหลายงวดล่าสุดเจ้าตัวได้มีการไลฟ์สดผ่านทาง Facebook ส่วนตัว ขณะที่กำลังทาสีเกล็ดพญานาคให้เป็นสีขาว ตกแต่งอย่างสวยงามพร้อมกับเขียนแคปชั่นนะคะว่าซุ้มประตูสวรรค์เปิดโลกเปิดให้ผ่านแล้วนะคะ
ซึ่งก่อนกลับค่ะภายในคลิปเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เราคอหวยรอคอย เพราะว่าเจ้าตัวนะคะได้เดินไปที่รถพร้อมกับบอกว่าก็บอกแล้วว่านั่งคันไหนมาคันนั้นนี่ก็ไม่เชื่อนะไม่ได้บอกหวยนะ แต่ว่านั่งคันไหนเนี่ยออกคันนั้น ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาหลายคนนะคะแอบส่องเลขทะเบียนรถกันยกใหญ่เลย ส่วนเลขที่ออกจะเป็นไปตามที่เจ้าตัวบอกไหมเนี่ยก็ต้องรอรุ้นกันค่ะ
เห็นเลขหรือเปล่า
อะไรนะ 22
อย่าเขาห้ามออกเสียงเดี๋ยวเลขมันเคลื่อน
เอาเหรอ
ใช่
นี่เราเชื่อศาสตร์แห่งตัวเลขมากเลยนะ
<laughs> จริงจังจริงจัง
เดี๋ยวพอจัดรายการเสร็จเนี่ย
ค่ะ
ใกล้แล้วไงวันนี้แล้วไง
รีบ
ต้องรีบไปซื้อ
อย่ารอช้านะคะ
อ่ะมากันที่คุณเปากับคุณเอิร์ธกันบ้างดีกว่านะคะควงคู่กันมาจะพาเราไปทัวร์ร้านค่ะเพื่อจะดูมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด
ค่ะ ค่ะ
-19 ค่ะ
เปา สวัสดีค่ะ เปานะคะ
เอิร์ธครับผม
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านกลมกิ๊กของเรานี่เองนะคะ ซึ่งตอนนี้อยากบอกว่าแฟนๆนะคะ ลูกค้าทุกๆท่านนะสามารถมานั่งทานที่ร้านได้แล้วนะคะ ซึ่งก็รับรองว่าถูกกฎนะคะในช่วงนี้ New Normal นะคะ
New Normal เรา
ซึ่งทางร้านเราเองก็ได้มีมาตรการนะคะในการแบบว่ารักษาความสะอาดเนาะแล้วก็ระยะห่างต่างๆ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมที่ร้านเรากันนะคะ ไปเลย ถึงหน้าร้านแล้วเราก็มีมาตรการนะคะในการรับมือกับโควิดนะคะนั่นก็คือตรวจอุณหภูมิร่างกายกันก่อนนะคะ
ลูกค้าก็จะต้องสแกนแอปของไทยชนะก่อนนะครับเพื่อบันทึกนะครับ ว่าเรามาเช็คอินที่ร้านแล้วแล้วก็พอรับประทานอาหารเสร็จก็เช็คเอาท์กลับบ้านเรียบร้อยนะครับผมเพื่อเป็นการเหมือนเป็นมาตรการการแบบตรวจเช็คลูกค้าด้วยไปในตัวนะครับผม
เรามีโซน outdoor ที่นั่งด้านนอกนะคะ แล้วก็มีโซนนี่เลยในแอร์นะคะ แล้วเราก็จะมีในส่วนของโรตีชาชักด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เปิดปกติแต่ว่าโซน outdoor เราจะปิดเฉพาะช่วงนี้ การจัดโต๊ะของเรานะคะก็มีระยะห่างนะห่างกันระหว่างโต๊ะก็คือ 2 เมตรนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่มาทานด้วยกันเนี่ยก็สามารถนั่งร่วมกันได้ แต่ว่าระยะห่างของโต๊ะนี่ก็แบบที่เห็นเลยนะคะ ซึ่งค่อนข้างจะห่างกันทำความสะอาดทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่มานั่งทานเสร็จแล้ว ค่ะในด้านห้องครัวของเรานะคะก็รักษาความสะอาดนะคะ ในช่วงนี้เราก็ป้องกันอย่างดีเลยนะคะ พนักงานของเราก็มีใส่แมสนะคะ ใส่ถุงมือนะคะ แล้วก็มีการเขาเรียกว่าทำความสะอาดในห้องครัวเนี่ยตลอดทั้งวันเลย
เครื่องล้างจานของเรานะครับก็คือเอาไว้แบบว่าเป็นเครื่องล้างจานที่อัตโนมัติแล้วก็ใช้ความร้อนสูงในการอบจานให้มันแบบว่าสะอาดไร้แบคทีเรียฆ่าเชื้อแล้วก็อุปกรณ์ในครัวเราก็จะเป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับเพื่อแบบว่าลด
ฆ่าเชื้อ
แบคทีเรียที่ติดเกาะด้วยแล้วเราก็จะมีน้ำยาฆ่าเชื้อล้างอยู่สม่ำเสมอนะครับผม
เป็นยังไงคะสำหรับการพาทัวร์ร้านเรานะคะ อยู่ในมาตรการนะคะในช่วงนี้นะคะป้องกันโควิดนะคะ ก็มีการรักษาความสะอาดเนาะรักษาระยะห่างนะคะ ซึ่งก็ถูกตามหลักตามกฎที่กระทรวงให้มา มีโปรโมชั่นมาเรื่อยๆยังไงก็ฝากติดตามได้ทาง LINE แอดของร้านหลานกลมกิ๊กได้นะคะ เดี๋ยวเราสองคนขอตัวลาไปทานอาหารอร่อยๆกันก่อนแล้วกันนะคะ ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
เรียกว่าเป็นการปรับตัวนะคะ ให้เข้ากับ New Normal ในช่วงนี้จะไปไหนมาไหนเนี่ยก็ยังต้อง
ค่ะ
Social Distancing อยู่นะว่าอย่าลืมว่าการ์ดห้ามตกเด็ดขาดค่ะ
ใช่แล้วนะคะนั่งรวมกันได้แล้วเขาให้เอาแผงกั้นพลาสติกออกแล้วแต่ก็อย่าลืมที่จะใส่หน้ากากอนามัยด้วยเวลาที่เดินไปไหนมาไหน
ใช่แล้วที่สำคัญล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ
นะคะ ใช่ค่ะมากันที่คุณปิ่น เก็จมณีบ้างนะคะล่าสุดเนี่ยปรี๊ดแตกเลยทีเดียวนะคะหลังจากก่อนหน้านี้ก็มีไอเดียที่คิดเรื่องของการแบ่งปันไอเดียเขาเนี่ยชื่อว่าตู้ปิ่นโตปันอิ่มนั่นเองนะคะแต่ว่ามีวันหนึ่งเนี่ยเธอไปนั่งแล้วก็ไปนั่งมองส่วนที่เธอเนี่ยแบ่งปัน
ค่ะ
ก็มีชาวบ้านเนี่ยบางส่วนที่มาโกยของไปใส่ถุงไม่พอโกยใส่เสื้อกลับไปอีก หนักทีเดียวค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนใจบุญที่อยากจะช่วยเหลือสังคมนะคะสำหรับคุณแม่คนสวยคุณปิ่น เก็จมณีที่ก่อนหน้านี้ผุดไอเดียดีๆออกมาสร้างตู้ปันสุขค่ะชื่อว่าปิ่นโตปันอิ่มวางไว้ที่หน้าหมู่บ้านปัญญารามอินทราค่ะเพื่อช่วยเหลือให้ผู้ที่เดือดร้อนและได้รับผลกระทบจากโรคระบาดไวรัสโควิด -19 ได้มาหยิบไปกินไปใช้กันค่ะ แต่ว่าล่าสุดนะคะถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะไปยืนดูบรรยากาศโดยรอบอยู่ใกล้ๆก็ยังไม่วายนะคะมีชาวบ้านบางคนนอกจากจะหยิบของจนล้นมือก็ยังไม่หยุดยังหยิบของใส่ในเสื้อตัวเองด้วยล่ะค่ะ
ซึ่งงานนี้นะคะแม่ปิ่นถึงขั้นปรี๊ดแตกเลยจนต้องถ่ายคลิปแล้วก็โพสต์ผ่าน IG ส่วนตัวค่ะพร้อมกับข้อความนะคะว่าแบ่งคนอื่นบ้างสิจะโดนตีแล้วนะคะทำให้มีชาวเน็ตหลายคนเนี่ยเข้ามาร่วมแสดงความเห็นนะคะรวมถึงพี่สาวในวงการอย่างคุณท็อปดารณีนุชค่ะที่ทนไม่ไหวเข้ามาบอกว่าคนแถวนั้นบอกว่าคนนี้มาทุกวันโกยครั้งละเยอะๆนะคะพร้อมทิ้งท้ายด้วยว่าแบ่งคนอื่นบ้างเถอะค่ะ
เดี๋ยวมาม่าไปต้มก่อน แบ่งคนอื่นบ้างแบ่งคนอื่นบ้างอย่าแน่นไปอย่าแน่นไป ห้ากล่อง โอเค มาม่าแอปเปิ้ล โอเค
จริงๆแล้วควรจะแบ่งปันกันเนอะเอาแค่พออิ่มก็พออ่ะ
ใช่ตู้ก็บอกอยู่ว่าชื่อปันเนาะเราก็ต้องแบ่งให้คนอื่นปันให้คนที่เขาเดือดร้อนด้วยเนาะ
อืม ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ข่าวของเราหมดลงแล้วนะคะแต่ว่าอย่าลืมสามารถติดตามรับชมข่าวสารจากพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage True Insight HD รวมไปถึง YouTube กับ True Visions Official ค่ะ
พูดคุยได้ที่อีเมลนะคะ trueinsightHD@truecorp.co.th นะคะแล้วก็ True ID ค่ะไปดาวน์โหลดกันเยอะๆค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนลาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ